ครับ ตอนนี้นะครับผมได้ไปเอา ลูกหมามาสองตัวนะครับ หรือว่า เจ้าของเนาะเขาว่ามีหมาลูกหมาหลายตัวนะ มีตัวผู้ประมาณสักหกตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ได้ไปเลือกมานะสีขาวตัวหนึ่งแล้วก็สีเทาๆตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเนาะตัวสีขาวนะครับ ตั้งชื่อว่าเคนะครับ แล้วก็ตัวสีเทาผมเรียกว่า น้องวีเนาะ เพราะว่าที่ผมเรียกอย่างนี้นะ เค ก็คือแฟนผมมาชื่อกี้นะครับ ก็เลยเอา ตัวย่อของชื่อแฟน ก็เลย เรียกว่า เค นะครับ แล้วก็ส่วน V นะครับ ชื่อเล่นผมชื่อว่าวิวเนาะผมเลยเอา เอาตัว V มาตั้งเป็นตัว อะไรนะครับ เป็นชื่อของ ตัวนี้นะครับ น่ารักครับสองตัวนี้ เมื่อวานผมไปเอามาเสร็จแล้ว ผมก็อาบน้ำให้เขานะ อาบน้ำให้เขาแล้วก็เขาก็ ตอนแรก <laughs> ตอนแรกวิ่งไปวิ่งมานะครับ ร่างเริงมากครับ พออาบน้ำเสร็จนี่หลับอย่างเดียวเลยทุกคน น่าจะหนาวนะครับ แล้วอย่างหนึ่งมันก็มีหมัดเยอะนะทุกคน เมื่อวานผมก็นั่ง ดูหมัดให้มัน สองตัวเลยนะครับ แต่ยังไม่หมดนะ แต่ผมคิดว่าถ้าผมอาบน้ำให้เขาอาทิตย์ละครั้งนึงมันก็จะ น่าจะหมดนะครับ ยังไงก็ขอฝากสองตัวนี้นะ เดี๋ยวยังไงถ้ามันโตแล้วผมจะพาไปป่านะครับ จะให้เดินเป็นเพื่อนในป่า รับรองครับตอนนี้จะไม่เหงาแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยก่อไฟในผมเมื่อวานนะ ผมได้เผานะครับ ตอของขนุนนะ มันยังไม่หมดนะครับ ผมก็เลยมา จุดอีกทีหนึ่งตอนเช้า อากาศหนาวนะครับ มันก็เลยมานอนที่นี่นะ เป็นอะไร น้องวี น้องวีนี่มันจะมี ขี้ตานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่า เมื่อวานมันก็มีหลายตัวนะทุกคน สีดำก็มี สีเทาอย่างนี้มีหลายตัวครับ แล้วก็สีขาวมีหนึ่งตัวนะครับ ผมก็เอา คือเมื่อวานนะที่ผมไปเอานะครับ น้องขาวเนี่ย น้องเคนะครับ มันก็จะวิ่งมาหา เป็นตัวแรกๆเลยครับ ผมก็เลยเลือก ก็เลยเอามานะ ไม่ค่อยกลัวผมเท่าไหร่นะครับ ส่วนน้องวี มันกลัวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า ผมเลือกมัน เลือกมาเพื่อที่จะมาอยู่กับผมนะครับ ยังไงผมจะดูแลมันอย่างดีนะ ส่วนอาหารเนี่ยผมก็จะเลี้ยงตามบนดอยนะครับ เพราะว่าหมาดอยนี่มันก็แข็งแรงอยู่แล้วทุกคน คนที่เลี้ยงหมาบนดอยนี่เขาก็ไม่ได้ให้อาหารเม็ดอาหารอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็จะให้ตามปกติของชาวบ้านเขาเลยนะครับ นี่ก็ยังมีหมัดอยู่เลย เดี๋ยวผมต้องเก็บให้เขาอีกนะครับ แล้วเมื่อคืนผมทำที่นอนให้เขาก็อุ่นดีนะทุกคน ส่วนสีตัวตัวน้องเคนะครับ น้องเคนี่จะจะหลับดีมากเลย ตั้งแต่ที่ผมอาบน้ำให้เสร็จเนี่ยหลับอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> ส่วนน้องวีก็จะคล้ายๆว่าจะหลับๆตื่นๆนะทุกคน
นายชอบนี่
สวัสดีครับ วันนี้จะมาอาบน้ำให้น้องสองตัวนะครับ กับหลานเนาะชื่อเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำให้นะครับสองตัวเพราะว่ายังมีหมัดเยอะอยู่นะครับ
มาจุ่มมาแต่ในดึก
ดังนั้นเดี๋ยวจะอาบน้ำทีละตัวเนาะ เอาสีเอาตัวนี้ก่อนเนาะน้องวีก่อนเนาะเอ้ยน้องวีนะครับ ส่วนนี้น้องเคนะ เรียกรวมกันก็ เค วี นะครับ หรือว่า วี เค นะครับ อันนี้ครับ ตัวผู้ทั้งสองตัวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้หลานดูตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอาบน้ำให้ตัวนี้ก่อนครับ ไปใช่ไหมคือใช่ไหมคือกำตัวนี้ไว้ก่อน จับไว้ก่อน มา เปิดน้ำก่อน
กูกูเอาไปเล่นกู
เอาจะได้อาบน้ำเนาะ ว้าว วันนี้แดดดีครับ ก็เลยอาบน้ำให้นะครับ เพราะว่าหมัดเยอะอยู่นะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหนื่อย
เดี๋ยวใส่สบู่ก่อน ใส่สบู่ก่อนเร็วๆ เดี๋ยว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 
เอาเลยอี
อืม
เร็ว กินลองเนี่ย
ไปดีไหมเนี่ย
อ่าแต่ที่รอพี่นะที่รอโอ้โอ้ตัวเนี้ยโอ้เละ
เอาอาบน้ำก่อนครับ อืม เอาให้หอมๆเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น
อันนั้นก็แล้วโอ้คือกันมาเลย เอาคือเลยสักคือ
เดี๋ยวเอามัดออกให้หมดก่อนเนาะ ถูมือถูมือ ถูมือถูมือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนาวหนาวหนาววันนี้หนาวมากเลยเนาะแต่ว่าอาบน้ำนะครับ เพราะว่ามันมีแดดนะวันนี้ทุกคน นี่จะมีหมัดเยอะอยู่ครับ อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพอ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 เดี๋ยวนี่ละหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่า เดี๋ยวก่อนสิ
แล้ว
เดี๋ยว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 โอ้โอ้อืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้เย็นเย็นน้ำเย็นครับวันนี้
Jadi rumah lebih.
เดี๋ยวก่อนสิไปเสร็จแล้วไปเช็ดตัวเช็ดตัวอืม
Hidup bama ya, ini bama
ไปสะอาดละไปไปเช็ดตัวไปเช็ดตัวไป
Satu.
อืม
Bamba di.
ไปเช็ดตัวกันไป
Tah.
นอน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 เช็ดตัวเช็ดตัว
Ilang tak ada ke? Apa di sana?
อืมเป็นไงเป็นไงอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวอาบแดดให้นี่นะ
Au, au.
ร่างเรือไปพิเศษเลยอาบน้ำเสร็จละ
Au.
อืม
Chidukonya.
เอาโอเคไปนอนนี่มาเดี๋ยว
ไปเนาะ
คิวของน้องเคต่อนะ
อืม
น้องเคเดี๋ยวสะอาดแน่วันนี้นะครับต่อไปก็เป็นคิวของน้องเคนะครับน้องเคต้องอาบน้ำครับดูนะทุกคนพอดีว่าถ่ายที่บ้านใหม่นะครับมันก็เลยมีดินแดงนะมันก็เลยแดงนะครับเวลาอาบน้ำเราจะเป็นยังไงดูนะครับตอนนี้สกปรกนะครับเอาซึมเลยวันนี้ซึมเลยครับจะอาบน้ำนี่เดี๋ยวรอกันครับไปอาบน้ำพูดเกี่ยวอุ้ยเอ้ยอยู่เฉยเฉยเฉยๆครับเฉยๆอ้าวโอเคเดี๋ยวใส่สบู่ก่อนใส่สบู่ก่อนเร็วมันจะได้หายมีหมาดเยอะมากทุกคนนี่สะอาดขึ้นแล้วครับวันนี้จะนิ่งครับวันวันแรกที่ผมอาบน้ำให้ใหม่ๆนะมันจะไม่นิ่งนะทุกคน
Did did
จะดิ้นมากครับมันจะกลัว
did
น้ำครับ
Oh, ini hello nani.
เออมาโอจะคนนี้ชิราเลีย
Did you did
เนี่ยนิ่งมากครับตัวนี้แต่ว่ามันหมัดมันจะออกมาอยู่นะทุกคนเดี๋ยวยังไงผมจะไปหาแป้งหมัดให้น้องเคกับน้องวีนะครับโอ้โหเปื้อนมากเลยเอามีหมัดเขาว่าถ้ามีหมัดอย่างนี้ถ้าอาบน้ำให้ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งเดี๋ยวมันจะหายมันจะหมดเองนะครับแต่ยังไงผมจะหาแป้งหมัดมาให้อีกทีนะครับ เอาหนาวแล้วน้องเคหนาวแล้ว น้องเคนางหนาวแล้ว
แต่ มันต้องมารอแล้วทีน่ะ
ไปไปไปเดี๋ยว มาเอาน้ำมา
รอนะ
เอาเดี๋ยวก่อนน้องเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ที่ไม่เคยจับให้กัน รู้ยังที่ เออรู้เคยว่า โอ้ น้องเคหนาวแล้วน้องเคหนาวแล้ว น้องเคหนาวแล้วเดี๋ยวสบายมาก็สบาย น้องเคหนาวแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว น้ำดอยนี่ก็เย็นนะครับทำให้หมาโอเคเรียบร้อยพอ พอเอาปิดน้ำเลย
นะ
ไปเช็ดตัวครับน้องเค น้องเคหนาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก็อุ่นแล้ว
น่าชอบ
หนาวแล้วสิ
ตากูสะ
จะร่างเริงนะร่างเริงก็เลยหนาวนะ นอนนอนนอน
ดาดาว ดาดาว
อาบน้ำแล้วถ้าจะอุ้มได้นะใช่ไหมคือ เออ
เนี่ยดิดิ
โดนอะไรวะ
ดิดิวิลาชวาละเออ มันจะ
โอ้หนาวแล้วหนาวแล้วอ่ะ
ดิดิวิว
หืม
มันจะชวาที่เราไปช่วยดีเอาไว้ที่นี่
อืม เดี๋ยวเช็ดแห้งๆก่อนเนาะ ถ้ามีไดเป่าก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่า มันไม่มี น้องเคหนาวแล้วน้องเคหนาวแล้ว น้องเคเงียบกิ๊บเลยตอนนี้ปกติร่างเริงมาก
อ๋อเราเนี่ยจะดูว่า要外交流要一样呢，
อืม อือ
哈，
เออ เอตาเนี่ย
一一点对了呢，
เดือเตตาเอตาเลย ไอ้ดอรักรถมีเอ็นคอเปล่า
嗯，一一点那一点那个呢，
อืมไอ้ดอรักก็เดือ
ดับดูมัน ฮะ
เห็นไหมไม่หนาวเห็นไหม
อะไร
ไม่หนาวเห็นไหม
เล่เล่
เดี๋ยว
เล่ไปยัง
อาบแดดที่นี่แหละวันนี้ ต้องไปไหนนะเดี๋ยวเปื้อนนะ
这边เล่
ถ้าเปื้อนแล้วเดี๋ยวจะให้อาบอีกรอบหนึ่งนะ
哒哒哒哒，
เอาเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
这边去了累了，今天嘞，
เรียบร้อยเรียบร้อย อืม เอาเรียบร้อย
累了今天。
แค่นี้ทุกคน ตอนนี้หนาวสั่นนะครับนี่ครับ อันนี้น้องชิมิคือนะครับชิมิคือกับ น้องอีกสองตัวนะครับ ชิมิคือนี้เป็นเด็กเลี้ยงชอบหมาเหมือนกันนะทุกคน ผมไปเอามาก็มีเพื่อนเป็นชิมิคือนะครับที่เวลาผมไปทำงานผมก็จะฝากกับชิมิคือดูนะครับ ดูว่าเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะหนาวอย่างนี้นะทุกคนแต่วันนี้ดีนะครับที่มันมีแดดนะ ปกติมันจะวิ่งไปวิ่งมานะครับแต่ว่าวันนี้นี่นิ่งเลยเห็นไหมครับ
Down. Down.
ไอตัวนี้ที่ผมเอามาใหม่ๆมันก็ยังไม่ได้ร่างเริงอะไรมากมายนะทุกคน
Down.
คล้ายๆมันจะซึมๆมันจะมีขี้ตา
Oh, oh.
แล้วก็ไอ้น้องเคนะครับ น้องเคนี่จะร่างเริงกว่าเพื่อน
Okay, now win. Oh.
จะวิ่งไปวิ่งมาแต่ว่าเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วมันจะ นอนซึมเลยครับ ให้หนาวหรือยัง
Okay.
ให้หนาวยังครับเค เฮ้ยมองมาดิ มองมองมาฝั่งนี้แล้ว เจ๊เอ๋ นี่งง นี่จมูกโดนอะไรมาเนี่ย
Yeah.
จมูกโดนอะไรมาทำไมมีรอยอย่างนั้น เนี่ยผมอาบน้ำให้เสร็จแล้วทุกคนมันก็นอนนิ่งเลยครับ ตอนนี้กำลัง นอนอาบแดดนะครับ ส่วนน้องวีผมหาหมัดให้เรียบร้อยแล้วทุกคน แต่มันยังไม่หมดนะแต่มันก็ลดลงนะครับ เดี๋ยวจะหา นี่ผมต้องหาเนี่ยครับไอ้แป้งหมัดนะครับ
Lite
อือฮึ
Kanske. Mm, och det är jag. Tao khi đã. Review.
อืม
Ừ. Ừ.
พี่ชอบพี่ชอบ มาแล้ว
Ừ.
โอ้หมัดหมัดหมัด
Bù ra được cái. Chỗ, chỗ đi lên đi.
ก่อนดีอ่ะ
Chị cho ý đi, chị cho đây.
ช้อนช้อนดิ อุ้ยหมัดเนี่ย ก็ทำไมเนี่ย ช้อนดิ อืม อยู่ดีดิ
Quần đi để đi.
นี่ทำไม ถ้าตรงนี้ซะ
Pi tapu, pi tapu. Ito me me te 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 ah, ta de le de de no.
ตื่นดิหลับทำไม นั่นเดี๋ยวเลย ถ้ากวนน่ะเนี่ย ไปย่างกินดีก้าเนี่ย อ๋อ
Ah,
ดูเล็กๆล้อนะ
Get it.
วีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้เยอะจริงๆเลยเนี่ย
เย็น
โอเคโอเค นี่กันดีกัน โอเคเอ้ยนี่อะไรเนี่ย มันเยอะอย่างนี้ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอ้ยก่อน
อย่าไปก็ อืม มามา
ว้าว
มาที่ที่
มันโลกดิ
มา ชอบเนี่ย
มา
ชอบนะ
มีไหม ในวีมีป่ะวีไม่มีเนี่ยเดี๋ยวก่อน
No, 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 I'm gonna do that, honey.
ในวีไม่เห็นมีเลยเคมันทำไมมันมีเยอะ
No, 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 no.
ในวีไม่เห็นมี
ก็ชอบนะแบบดูโน
เอาละครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับก็น้องวีกับน้องเค และน้องชิเมื่อคืนเนาะ ก็ได้อาบน้ำให้ หมาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวต้องลองให้หมา นอนอาบแดดเนาะทุกคนมันจะได้อุ่นขึ้นครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ว่างพอดีนะครับก็เลยให้น้อง อาบน้ำให้น้องนะครับ วันนี้ผมแล้วก็หลานชิเมื่อคืนนะครับแล้วก็ น้องน้องเคน้องวีขอลาไปก่อนครับ ดูนะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาบแดด นอนปุ้ยนะครับทุกคน เดี๋ยวยังมันก็เปื้อนเหมือนเดิมมาเพราะว่าผมถ่ายที่บ้านใหม่นะครับ ก็เป็นดินแดงอยู่นะครับ ปกติเวลาอาบน้ำจะ เข้าวันนี้นะทุกคนแต่ว่าวันนี้ ไม่ค่อยออกครับ นี่น้องเคครับ น้องเค ยังจำชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่ากำลังเรียกใหม่นะทุกคน ส่วนนี้เป็นน้องวีนะครับ น้องวีนี่จะตัวใหญ่กว่านะทุกคนเพราะน่าจะเป็นพี่นะครับ ส่วนน้องเค เป็นน้องนะแต่ว่าน้องนี่จะร่างเดินกว่าพี่นะครับ น้องเคเอน้องวีนี่เหมือนกับมันจะ มีขี้ตาแล้วก็มันจะคล้ายๆว่า มันจะไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ว่ามันก็ ร่างเริงอยู่เนาะบางวันก็วิ่งไปวิ่งมา วิ่งไล่อยู่นะทุกคน ไปไหน ดูดูมันหลับครับทุกคน
ฮะ ฮะ